ลาลาลอย แล้วเราลอยหรือเปล่า หรือเราจะลา <laughs> หรือเราจะเริ่มจากเราจะลาดีตะกว่าง
อืม
อย่าเพิ่งรีบลาเลยวันนี้วันพุธนะคะ
ใช่ใช่ครับ
กลางสัปดาห์ยังลาไม่ได้
ถูก
ลาสักศุกร์บ่ายอย่างเงี้ยกำลังพอดีอ้าวเฮ้ยฟังลาไปก็ได้นะแต่เปิด
ครับ อืม อือฮึ
ดี เอฟ เอ็ม ไว้
ใช่ ๆ
จะลาไปไหนเราไม่ติด แล้วก็เปิดแล้วเพราะอะไรวันศุกร์บ่ายเป็นวันที่คนเดินทาง
ใช่ครับ
บางคนก็เริ่มเดินทางตั้งแต่ศุกร์เที่ยงศุกร์บ่าย
อืม ใช่
ใช้วันหยุดซ้อมไว้เลย เพราะว่าเอ๊ะพอสุดท้ายแล้วสิ้นปีนี่หรือวันหยุดเพียบเลยอะ
ครับ
แล้วจะไปไหนก็ไม่ได้ไปและอีกอย่าง จะรอหยุดสิ้นปีทีเดียว ระหว่างนี้ชีวิตมันเหนื่อย
อืม
นิดวันหยุดนิดวันหยุดนิดลมหายใจ
ครับ
นิดนอนอ้าวก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็เล็งเอาวันหยุดของคุณวันไหนก็ได้ แต่ว่าในขณะที่คุณใช้วันหยุด คุณพก อี เอฟ เอ็ม ไป
ใช่
ฟังฟินกันเลย
ถูก
บางคนตอนนี้ฟังอยู่จังหวัดเพชรบุรี
ครับ
หลายปั๊มก็มีฟังทางเรานะสวัสดีทุกท่านนะคะ
อา ครับ
คุณขอเพลงมาได้ เรายินดีเสมอไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่
อืม
พี่ๆน้องๆที่อยู่อ่ำทางด่วน ก็บอกมาได้เลยอยากฟังเพลงไหน
ครับ
รวมไปถึงใครขับสารพัดรถอ่ะ
อือฮึ
จะแกร็บหรือจะพี่แท็กซี่จะอะไร
อาใช่ ๆ ๆ
ฟังไปเลย ถ้ามันฟังแล้วมันมีความสุข
ใช่ครับ
ขอเพลงก็ได้นะพี่ทางนี้ไม่เกี่ยง
ครับถูกต้อง
เพราะว่าบางทีเราก็ต้องการเพลงที่หลากหลาย
ๆอือฮึ
แต่ว่าอย่าเก่ามากนะ ทางเราไปไม่ถึง ถูกไหมพี่กวง
ถูกต้องครับ
เพราะเราเป็นคนทันสมัยแล้ววัยรุ่น อายุยังน้อยๆอยู่
ใช่ ใช่
อายุเรานี่เหมาะกับอ่าก็ชาป๊อปคอนเสิร์ต
ถูก ๆ ๆ
โอ้ยถูกป่ะ
ถูก
อายุเรานี่คือรุ่นนี้เลย
ใช่
แล้วบัตรยืนกระดูกกำลังพอดีเลย
<chuckles>
ยืนดังกรอฟยืนดังกรอฟเลย
เต้นให้ยับเชียว <laughs>
แต่เด็กล่างนะ ตัวเขาอะไม่ยับ เราอะตัวยับเลย แต่ถามว่ามันคือการหลอกล่อตัวเองให้ไปออกกำลัง
อือฮึ
อันนี้เมื่อเราลุกไปวิ่งไม่ไหว แต่ไปดูคอนเสิร์ตแล้วยืนกันตัวเด้งจ้ะ
ครับ
ถูกป่ะ
ครับ
คุณคุณยืนปุ๊บคุณเหมือนเท้าติดสปริง คุณนั่งต่อไม่ได้ข้อข้อต่อคุณขยื่นอะ
อือฮึ
ถูกปะล่ะ
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นก็ชาป๊อปคอนเสิร์ตตอนนี้นะคะสำหรับบัตรโซนยืนยังคงมีอยู่ราคา สองพันห้าร้อย คุณจะได้เจอกับเจ็ดศิลปินนะคะ Trinity for Eve Atlas Proxy Process Lycan แล้วก็ Last One
ครับ
เจอน้องๆกันไปเลยเต็มที่ <coughs> นะพี่กวงนะ
ใช่ เขาแจ้งมาว่าเหลือหลักร้อยนะ
ไว้
บัตรน่ะ อือฮึ
ถ้ายืนเหลือระดับหลักร้อย
ไม่เยอะนะครับ
<coughs> ถึงขั้นไอคลอกแคลกคลอกแคลกเลย
ใช่
เหลือน้อยมากนะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ฟังจับจองบัตรเป็นเจ้าของจองความสนุกของเราไว้
ถูกต้อง
มหรสพเป็นเรื่องจำเป็นกับชีวิต
ใช่ครับ
คือถ้าเราไม่ได้ถือศีลแปดแล้วเราไม่ใช่พระ
ครับ
อ่ะเราเราเราไปดูคอนเสิร์ตค่ะ
ใช่บันเทิง
แต่ถ้าเราเป็นพระเป็นนักบวช
อืม
เราถือศีลแปดแน่นอนเราไม่เกี่ยวกับมหรสพเราดูไม่ได้เดี๋ยวมันจะผิดศีลผิดธรรมถูกไหมคะ
อืม มหรสพใช่ครับ อืมถูกต้อง
ถ้าดูอันนั้นแล้วเป็นการกระตุ้นกิเลส แต่ถ้าดูเพื่อศึกษานั่นก็อีกเรื่องหนึ่งป่ะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังคะในเมื่อเราไม่ได้ถือศีลอะไรใครคะเราถือแต่ความสนุก
อือฮึ
และความบันเทิงใจ
ถูก
ที่ไม่เดือดร้อนใคร
ใช่เลย
ไปเลย เอาจริงตอนที่คอนเสิร์ตไหนก็ได้
ใช่ครับ
มีความสุขกับชอบแบบไหน แต่วันเนี้ยเราจับรวมมาไว้ตรงเนี้ย หาได้ที่ไหนก่อน
อืม
เจ็ดนะเจ็ดลายนะ
อือฮึ
แบบว่า line up พลิ้วๆเลยพี่กุ้ง
ใช่ ๆ ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเรามาสนุกไปด้วยกันนะคะส่วนคุณผู้ฟังที่ชอบลาลาลอยด้วยความยินดีค่ะแล้วก็ รวมไปถึง ต้นเบรกปุ๊บเรามากับคนใหม่เขาดูแลอยู่น้องอิง
ครับ
ซึ่งเมื่อวานเนี่ยน้องอิงก็ phone in มากับเราด้วย
ใช่
ช่วงของพี่เบิร์ดเพราะว่าน้องอิงเนี่ยได้ทำงานกับพี่เบิร์ด
ครับ
ก็ก็เป็นความประทับใจแหละเพราะว่าเราจะใช้คำนี้ว่าบางทีที่เราโตมากับใครสักคนหนึ่ง
อืม อาถูกต้อง ๆ
เราเราลืมตาตื่นมาเราอายุเล็กๆอะตื่นมาเราก็ได้ยินเพลงเขาแล้วอะ
ถูก
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
<coughs> เขาเขาอยู่มาแบบ เออยาวนะใช่ป่ะเพราะฉะนั้นมันคือความประทับใจของการได้ทำงานด้วยกันใช้ช่วงเวลาหนึ่งด้วยกันแล้วก็เรียนรู้กันไปอ้อมก็เชื่อว่าเมื่อวานพี่เบิร์ดก็ชมน้องอิงแบบ ปิดไมค์ก็ยังชมต่อนะ
อืม
นี่ก็ชมไม่เลิกปิดไมค์ก็ชมต่อน่ารักแบบร้องเพลงดีเลยหนูดิโอ้ชมเยอะนะ นะคะนะมานี่ก็เราก็เลยเปิดเพลงน้องอิงไปใช่ไหมแล้วต่อกันที่สมการของคุณหมูมูซูซึ่งไม่ได้ยินนานแล้ว
ครับ ใช่
รวมไปถึงไม่บอกเธอ ดึมดึมเจฟนะคะ Touch My Body Here นะคะแล้วปิดท้ายที่โปรดส่งใครมารักฉันทีค่ะตอนนี้บ่ายสามโมงกับสี่สิบเอ็ดนาทีนะคะก็ <coughs> เอ๊ะทำไมจะไอกันจริงๆหรือว่าเคยเป็นโควิดแล้วพี่กวง
อือฮึ นี่เป็นเรื่องที่คุณอ้อมสงสัยตลอดเวลาว่าหรือว่าเป็นแล้วหายแล้วไม่รู้ตัว
อ่า และเนี่ยเป็นอาการของคนที่เป็นลองโควิดเพราะว่าอาการหนึ่งของคนที่เป็นลองโควิดคือ
Long โควิด อืม อืม
มีเสมหะ
ใช่ๆอืมถูก
ไอไม่จบไม่สิ้น ถูกไหมแต่พี่กวงคุณผู้ฟังอ้อมก็รู้ถ้าเกิดอ้อมเป็นอ่ะอ้อมประกาศอยู่แล้ว
ถูกครับ อืม อืม ใช่
ไม่แคร์ถูกป่ะ
ใช่
แล้วอ้อมก็ขยันตรวจด้วย
อืม
มันไม่ขึ้นไงไม่ได้ท้านะกลัวเหมือนกัน
อือ ๆ ๆใช่ครับ
ใช่ป่ะ ก็เลยคิดหรือมันเป็นไปแล้ววะ
อืม
ใช่ป่ะกวง
นั่นสิ
หรือมันเป็นไปแล้วว่านี่คืออาการคงเหลือ หรือเปล่า
อืม
หรือจริงๆเปล่าพักผ่อนน้อย
ก็เป็นไปได้ ล
นอนดึก
อืม อาจจะเจอ
ก็เลยมีเสมหะ
อากาศเปลี่ยนด้วย
อ๋อแพ้ฝุ่น
แพ้ฝุ่นด้วย
ก็เป็นไปได้นะคะแต่ถ้าคุณไอคุณก็ต้องพกคามิโลซาน
อืม ถูกต้อง
อ่ะแน่นอนนะคะถามว่าเขาลงหรือเปล่าไม่ได้ลงพูดเองเออเองทุกอย่างอะ
ครับ อืม
วันๆนี้ก็พูดเองเออเองเดี๋ยวคานิว่าเดี๋ยวอยู่ก็ร้องเพลงอ้าว
<chuckles>
ทางเรานี่ก็ enjoy กับทุกอย่างนะคะคุณผู้ฟังส่งข้อความมาบอกว่า เอ่อ สวัสดีค่ะ ช่วงนี้หนูรู้สึกเหมือนตัวเองเหนื่อยมาก ตอนนี้ทำหลายอย่างมากค่ะทำงานประจำขายของออนไลน์เรียนปอโทไปด้วยแถมยังมีลูกเล็กโอ้โห
โอ้โฮ
แฟนบอกว่าหนูดูโทรมมากค่ะอยากให้พี่ๆแนะนำวิธีบริหารชีวิตการบริหารชีวิตมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะคุณผู้ฟังมันก็คงคล้ายๆบริหารร่างกาย
อืม
คือมันคือการจัดระเบียบ การจัดระเบียบทั้ง ถ้าร่างกายก็คือจัดระเบียบคือจัดเวลาที่จะออกกำลังและในขณะที่บริหารมันคือจัดตัว body เราให้มันเป็นไปตามจังหวะยืดหยุ่น <coughs> ยืดเหยียดยืดแข้งยืดขาตรงไหนตึงตรงไหนหย่อนใช่ไหมตามห้วงเวลาที่เหมาะสมปะ
ใช่ครับ
ส่วนชีวิต มันอาจจะต้องเรียงความสำคัญนะปะคะไอ้ที่เขาเรียก
อืม
priority อะไรใช่ไหมว่า มันควรจะเป็นอะไรที่สำคัญอะไรคือสิ่งเร่งด่วนอะไรคือสิ่งจำเป็น แต่ทั้งหมดทั้งสิ้น ใดๆก็ตามคุณผู้ฟังคงทำเยอะมาก
อืม
ก็อ่านแล้วก็ทำเยอะ
เยอะจริง
และคำว่ามีลูกเล็กสิ่งที่อ้อมเป็นห่วงคือมีเวลาให้ตัวเองหรือยังเพราะตอนนี้ดูจะส่งดูมีเวลาให้งานเราก็ต้องทำงานไง
ๆ อืม
เพราะงานคือหาเลี้ยงชีพ <coughs> ถูกไหม
ถูกครับ
<coughs> ขายของออนไลน์มันจำเป็นต้องขายทุกวันไหม มันสามารถแบ่งตารางการขายได้ไหม
อืม
จากขายห้าวันหายเจ็ดวันเหลือขายสามวันได้ไหม
อืม
หรือห้วงเวลาที่ขายลดลงและ <coughs> รู้ว่าการขาย สังเกตว่าการขายยังไงที่มันขายและฮิตอ่ะ ซึ่งนี่ไม่รู้
อืม
แนะนำไม่ได้จริงๆเพราะว่าขายไม่เป็น
จริงๆ อืม
ในขณะที่เรียนปอโทมันก็คงจะต้องมีการอ่านหนังสือแล้วก็ทำ paper ไปอีก
อืม
ซึ่งมันก็ควรจะเป็น priority เหมือนกัน ใช่ป่ะถ้าต้องแต่อยู่ที่ว่าปอโทไปเรียนออนไลน์หรือเรียน
ใช่ครับ อืม
onsite
อือฮึ
ถูกไหมแล้วตอนนี้มันถึงจังหวะไหนจังหวะที่ทำ บัตรที่สี่หรือเป็นจังหวะที่อ่านหนังสือสอบปกติอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันก็ต้องเตรียมไว้ก่อนส่วนลูกเล็กเป็นสิ่งที่ ไปไม่ถึงจริงๆเพราะลูกเล็กเป็นสิ่งที่คาดการไม่ได้ใช่ป่ะ
จริงครับ
แต่ทั้งหมดคือไม่มีอะไรที่เป็นตัวเองเลยอะ ตัวเองมีอย่างเดียวเลยคือโทรม
อืม
<coughs> เพราะฉะนั้นนั่นแปลว่าสามีเนี่ยกำลังแสดงความเป็นห่วงว่า ตอนนี้ให้เวลาดูแลตัวเองบ้างนะนอนบ้างใช่ไหม
ใช่
ให้เวลาตัวเองนอนบ้าง
อืม
จัดลำดับความสำคัญบ้าง งานประจำขาดไม่ได้ขายของออนไลน์จัดลำดับทำจำเป็นแค่ไหนเรียนปอโทแบ่งเวลาเพราะบางทีการไม่ได้นอนและใช้เวลาในการอ่านหนังสือทั้งคืนไม่ได้ประโยชน์เท่า นอน สมอง พักแล้วลุกขึ้นมาอ่านช่วงระดับหนึ่ง
อืม
มันเข้าหัวได้ดีกว่า
อืม
มันก็เป็นไปได้นะคะอันนี้อยู่ที่สไตล์ของแต่ละคน
ครับ ใช่ๆ
ไม่สามารถบอกว่าได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะอะเนาะ
อืม
ใช่ป่ะพี่กวง
ใช่ครับ
มันก็ประมาณนี้ป่ะ
จริง
เนาะเนาะก็เป็นกำลังใจให้ค่ะคุณผู้ฟังมันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกเวลาคนเราต้องทำหลายๆอย่างพร้อมกัน
ใช่ครับ
ก็ได้แต่บอกว่าอ่ะ ถ้าไม่ไหวก็พัก คุณมีสิทธิ์พักนะคะ
จริง หาเวลาหน่อย
คุณมีสิทธิ์พักอย่ารู้สึกไม่ใช่เฉพาะคุณผู้ฟังคนนี้นะ อย่ารู้สึกผิดเวลาที่คุณบอกว่าคุณจะพักถ้าคุณสู้มาเต็มที่แล้วคุณทำมาเต็มที่แล้ว
อืม
การพักไม่ใช่เรื่องผิดถ้ามีแม้ถ้าคุณทำมาจนเหนื่อยโลกโลกแบบโลกจะแตกอยู่แล้วแล้วมีใครมาบอกว่าพักทำไม เมินเลยนะ
อืม
ก็จะพักอะ ถูกป่ะ
จริง
ถ้าคุณรู้ตัวคุณทำเต็มที่คุณมีสิทธิ์พัก บางคนยังมีสิทธิ์หยุดเป็นแม่สักห้านาทีสิบนาทีวันหนึ่งเลยขออนุญาตเถอะ
อืม
เป็นแม่ทุกวันก็เหนื่อยมันต้องเป็นอยู่แล้วแต่พักบ้าง เป็นแม่ไม่ได้ไม่เป็นผู้หญิงหนึ่งคนป่ะวะ
ใช่ครับ
เราต้องเป็นผู้หญิงหนึ่งคนบ้างเหมือนกันใช่ไหม
อืม ถูก
ก็ต้องพักดูแลตัวเองด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะเพราะวันนี้เชื่อว่าหลายคนมาถึงก็เจอกับข่าวแบบเหมือนเมื่อวานน่ะ
อืม
สัมภาษณ์พี่เบิร์ดเสร็จอยู่ๆเจอข่าวลุงตู่กับเจอข่าวคุณหญิงหน่อย
อืม
ชั่วขณะพริบตาเดียว
ใช่
วันนี้ตื่นสายนิดเดียว กกตมาแล้ว
อืม
<coughs> ส่งเรื่องของหุ้น
อืม
ไอ ที วี
ครับ
ในขณะที่วันพรุ่งนี้จะมีการยกมือ
อืม
เลือกนายกโหวตนายกนะคะ
ใช่ครับ
<coughs> คนที่สามสิบนี่ไอจนสังหรณ์ใจยังไม่รู้ เอ่อเรามีการโหวตพรุ่งนี้แต่วันนี้มีกกตยื่นและ
อืม
เรื่องของคุณพิธากับหุ้น
อืม
ไอ ที วี ที่ก็จริงๆมันก็แกว่งๆอยู่อย่างเงี้ยเราได้ยินข่าวเรื่องนี้มาพักใหญ่
อืม
แล้วก็ เรียกว่า ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเนาะ
ครับ ใช่
ถามว่ามีสิทธิ์สงสัยไหมอ้อมว่าอย่าไปเคืองคนที่เขาสงสัยว่าอยู่มาตั้งนาน
อืม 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 ทำไมไม่ทำ
จะ อ่าแล้วทำไมมันเพิ่งมาเกิดเรื่องเอาวันนี้ก่อนที่จะถึงพรุ่งนี้
อืม อืม
มีสิทธิ์สงสัยนะคะ
ครับ
คนที่ถูกใจกับสิ่งนี้คุณก็มีสิทธิ์ถูกใจ
อืม
ไม่มีใครว่าเลยนะคุณมีสิทธิ์ถูกใจกับข่าวนี้
อืม
ในขณะที่ก็มีคนมีสิทธิ์ที่จะไม่ถูกใจและสงสัย
ใช่
หน้าที่เมื่อมีคนสงสัยไม่ใช่บอกว่าแกนิสัยไม่ดีหรือสงสัยไปทำไม
อืม
เราควรจะอธิบายใดๆที่เราเคยไม่ชอบระบบที่โรงเรียนเรายังไงอะ
อืม
<coughs> เราควรจะไม่ทำแบบนั้นเช่นเวลาเรายกมือถามครูแล้วครูบอกว่าไม่ต้องสงสัยมากได้ไหม
อืม
หรือเวลาเราถามพ่อแม่เราแล้วพ่อแม่เราตอบไม่ได้แล้วชอบพูดว่าอะไร สงสัยเลยนักหนาไว้พวกเนี้ย
อืมฉันอาบน้ำร้อนมาก่อน
เออแล้วทำไมน้ำร้อนไม่เคยเย็นไง
<chuckles>
ก่อนจะอาบก่อนยายก็อาบมาก่อนเนี่ยนึกออกว่า
อืม
คนเราอ่ะอย่าปิดกั้นความสงสัยตอบไม่ได้ก็ยอมรับว่าตอบไม่ได้ และหรือถ้าจะขอว่าเออเดี๋ยวไปค้นมาให้หรือชวนกันค้นก็ได้
อืม
แต่พอปิดกั้นความสงสัยมากๆมันจะเป็นความอึดอัดของคนที่อยากรู้คำตอบและเขาไม่ได้อันนี้เราไม่ได้จะพูดเรื่องนี้อย่างเดียวนะ
ครับ
สารพัดโลกเลยสารพัดเรื่องเลยนะพี่กงนะ
ใช่ครับ
ตั้งแต่โรงเรียนออฟฟิศบางทีก็มีเจ้านายบางคนลูกน้องสงสัย แค่จะสงสัยอะไรนักหนาเขาก็ทำกันมา
อืม
ก็ ฉันไม่ใช่เธอนี่จ้ะฉันมีสิทธิ์สงสัยเด้ออธิบายนะแล้วเรื่องจะจบถูกไหม ถ้าอธิบายได้จบชอบใจไม่ชอบใจเราต้องยอมรับว่าแต่ถ้าเขาอธิบายแล้วเราเองก็ต้องจบถูกป่ะ
ถูกครับ
เรื่องแบบนี้ละค่ะมันเกิดขึ้นได้ตลอด
E F M D J Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ